The Crisis Teller หนังสือที่จะจุดไฟและเติมแรงบันดาลใจ ด้วยปรัชญาของชายเดินดิน ที่จะทำให้เราทุกคนเชื่อว่าชีวิตที่ล้มได้ก็ลุกขึ้นมาได้เช่นกัน
เหมาะกับทุกๆคนที่อยากจะหาประสบการณ์ชีวิตของใครสักคนที่ล้มแล้วก็วิธีที่จะลุกขึ้นมาได้ยังไงแล้วระหว่างที่ล้มเนี่ยจะทำยังไง
สั่งซื้อหนังสือ The Crisis Teller ตามลิงก์ในแคปชั่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้
เราต้องหาความฝันของเราให้เจอแล้วก็ทำตามความฝันของเราให้ได้แม้ว่าจะมีอุปสรรคต่างๆก็ตามที่จะทำให้เราไปไม่ถึงเราก็ต้องไปให้ถึงตรงนั้นนะครับ ทองคำยังคงไปต่อเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งจบสงครามเพราะว่ารอบนี้มันคือการเปลี่ยนโครงสร้างทางการเงินครั้งใหญ่ของระบบโลกครับมันจะทำให้ทองคำเนี่ยมันแพงขึ้นไปแต่ถึงจุดหนึ่งเนี่ยของทุกอย่างในโลกเนี่ยมันจะแพงตามทองคำและทองคำจะเริ่มถูกลงเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องระวังในการขึ้นของราคาทองคำหมายความว่าราคาอาหารราคาสินค้าอุปโภคบริโภคคอน sumer ต่างๆเนี่ยมันจะปรับตัวสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆแต่รายได้เราไม่ได้ปรับตามนั้นแต่ถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเมื่อราคาสินค้าขายแพงมากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ต้องการคนที่จะเข้าไปทำงานจากนั้นเนี่ยพอคนขาดแคลนเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะเพิ่มค่าแรงเพิ่มอะไรขึ้นมานะครับรายได้ก็จะปรับเพิ่มขึ้นเองโดยอัตโนมัติอันนั้นก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งแต่ว่ามันต้องใช้เวลาประมาณ 3-4 ปีครับในการที่จะปรับขึ้นเพราะฉะนั้นในตรงนี้สิ่งที่ผมไม่ค่อยสบายใจกับการขึ้นมาของราคาทองคำก็คือว่าราคาอาหารราคาสินค้าคอน sumer เนี่ยมันจะปรับเพิ่มขึ้นราคาที่ดินที่อยู่อาศัยตอนนี้เอาแค่ง่ายๆบ้านเราเนี่ยราคาต่อตารางเมตรต่อตารางวาเนี่ยคนแทบจะไม่มีสิทธิ์ได้เอื้อมถึงแล้วเนี่ยก็เป็นอีกอันหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยรู้สึกว่าตัวเองจะหันไปทางไหนก็ดูไม่มีอนาคตเลยกับรายได้ที่ได้มากับทรัพย์สินที่จะต้องถือเป็นเจ้าของในอนาคตเนี่ยก็ค่อนข้างจะแย่ที่ว่าโอกาสในชีวิตไม่มีเลยอะไร